Beckham. Good vision from Beckham.
Then it's your chance to be
Beckham.
Hey kid,
Where it ends with possession lost.
don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
Marcus Rashford. Isak.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ต้น CE Channel ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคเกม EAFC 24 มาแนะนำอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ นั่นก็คือการจ่ายทะลุช่องแบบจ่ายยัดนะ DRIVEN PASS นะครับก็คือจ่ายแบบจ่ายทะลุช่องที่ ปกติเราจะกดสามเหลี่ยมในการจ่ายทะลุช่องใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีเทคนิคในการจ่ายยัดจ่ายให้บอลมันพุ่งนะครับไปในตำแหน่งที่เราต้องการจะให้มันไปนะครับมันเขาเรียกว่า DRIVEN PASS นะครับปกติทุกๆภาคเนี่ยมันจะ กดปุ่มปั่นบอลกับกดปุ่มสามเหลี่ยมเพื่อจ่ายทะลุช่องใช่ไหมบอลมันจะพุ่งกว่าเดิมถูกไหมครับ แต่ว่าภาคนี้นะการจ่าย DRIVEN PASS เนี่ยหรือว่าการจ่ายทะลุช่องแบบยัดเนี่ย มันใช้การกด ปั่นบอลกับสามเหลี่ยมหรือว่า R2 R1 เนี่ยแล้วแต่คนจะตั้งเนี่ยกับกดสามเหลี่ยมเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า มันมี ปุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับต้องอธิบายก่อนว่าการจ่ายยัดในภาคนี้ปกติแล้วเนี่ย ทุกๆภาคเนี่ยมันทำง่ายมากนะจ่ายปุ๊บเนี่ยมันคือแบบนักเตะวิ่งแล้วก็ทะลุไปเลยแต่ว่าภาคนี้คือถ้ามีนักเตะฝั่งตรงข้ามที่ซ้อนอยู่2คนขึ้นไปเนี่ยจ่ายยากมากนะครับเราต้องพลิกหาตำแหน่งนะต้องพลิกซ้ายพลิกขวาเพื่อจะจ่ายนะเพื่อให้นักเตะเราวิ่งทำทางเนี้ยหรือว่าเราใช้ Creative Run นะครับในการช่วยนะช่วยให้นักเตะเราวิ่งหาช่องด้วยก็ได้นะครับมันจะเป็น ทำให้ประสิทธิภาพในการใช้ การ DRIVEN PASS เนี่ยการจ่ายทะลุช่องเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับผม อ่ะเรามาดูการกดเลยการกดเนี่ยปกตินะทุกภาคได้บอกไปแล้วนะว่ามันจะกด ปุ่มปั่นบอลพร้อมกับปุ่มปั่นบอลแช่ไว้นะสมมุติผมตั้งไว้ R2 นะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปกติผมจะตั้งไว้ R2 นะกด R2 แช่แล้วกดสามเหลี่ยมนะครับถ้าอยากให้มันพุ่งไปไกลมันก็ กดสามเหลี่ยมแช่ให้ขีดหลอดมันขึ้นมาสัก3หลอดเนี่ยมันก็จะพุ่งไปไกลอันนี้คือสูตรเดิมคือวิธีการกดในภาคเดิมนะแต่ว่าภาคใหม่นะครับ ภาคเนี้ย EAFC 24 เนี่ยเราต้องกดปุ่ม L1 ด้วยนะปุ่ม L1 ก็คือปุ่มเปลี่ยนผู้เล่นนั่นแหละนะ ถ้าใครตั้งไว้ตรง L1 ก็กด L1 แต่ส่วนมากไม่มีใครตั้งไปที่อื่นนะตั้งไว้ L1 หมดนะ ก็กด L1 บวก R2 ค้างไว้นะครับแล้วกดสามเหลี่ยมนะครับถ้าอยากให้พุ่งแรงก็สัก3หลอดแต่ถ้า ระยะมันไม่ไกลมากเนี่ยเอาสัก2หลอดกำลังพอดีนะครับแต่ถ้า ตามริมเส้นกับ มันมีอีกสูตรหนึ่งถ้าจะให้อยู่ริมเส้นแล้วให้นักเตะเราวิ่งไปตรงริมเส้นเลยนะเราก็กด สัก3หลอดครึ่งนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับทวนใหม่นะครับ R2 กับ L1 แช่ไว้แล้วกดสามเหลี่ยมนะครับสูตรนี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบตอนแรกผมก็ไม่รู้นะผมก็ไปลองกด R2 กับสามเหลี่ยมมันใช้ไม่ได้นะผมก็เลยไป ดูหาข้อมูลมามันต้องกด L1 ด้วยภาคนี้นะครับผมก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับใช้ได้ดีเลยทีเดียวส่วนคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบลงเท่านี้แหละใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้น CE หน่อยนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้ว